อินฟลูเอนเซอร์สาวร่างเล็กปาเซตภาพเซ็กซี่ไม่ไหวแต่งชุดเว้าแซบอกทะลักทำหวิวทุกท่าโพสต์ด้านหนุ่มๆถึงกับต้องอ้าปากค้างเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาไอจีแตกแตนกันเลยทีเดียวเมื่อเน็ตไอดอลสาวชื่อดังเอื้อยพรสวรรค์หวานใจของนักร้องนักแสดงอย่างอาอานัทพลหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามอาเดอะสตาร์ซึ่งเอื้อยได้ออกมาโพสต์เซตภาพแซบยั่วๆลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับชุดที่ต้องตั้งคำถามกันว่าไปเอาจากไหนเพราะดูแล้วเซ็กซี่คูณหนึ่งร้อยสุดๆแถมยังทำเอาหนุ่มๆถึงกับใจวาบหวิวกันเป็นแถบเลยทีเดียวอื้อหือเน็ตไอดอลฟาดอกตุ้มกระแทกตาเผยผิวขาวจั๊วถึงกับใจละลาย อุ๊ยเอามือทาบอก เบสรักสวนีตอบคำถามคิวและเอแฟนคลับแบบนี้ เฮลั่น ดาราสาวตัวท็อปประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว ซัดตุ้ม เว้าแซบอกทะลัก ซึ่งทริปนี้เธอได้ไปพักผ่อนที่พัทยา และยังได้ออกมาปาเซตภาพแบบใหม่แบบสับให้แฟนๆ ได้กดไลค์กันกระหน่ำโดยเธอมาในลุคแสกข้างผมลอนยาวแต่งานนี้สิ่งที่สะดุดตาสุดๆ นั่นก็คือชุดเดรสสั้นสีดำที่ดูเรียบๆ แต่มี detail เว้าตรงหน้าอกเผยยอกตุ้มทะลักเต็มตา และเว้าส่วนหน้าท้องและเธอยังได้ใส่รองเท้าผ้าใบสีขาวโลโก้สีฟ้าพาสเทลพร้อมกับโพสท่าเชิดหน้าจิกตาเล่นกล้องบนเตียงนอนสีขาวขั้นสุดบอกเลยงานนี้หนุ่มๆใจหวิวเกินเบอร์แน่นอนอีกทั้งด้านแฟนๆ แห่คอมเมนต์กันสนั่นไอจีอาทิพัทยาลุกเป็นไฟ เผ็ดมากครับ Always beautiful I love you ผมก็ว่าอยู่ อยู่ดีๆร้อนเฉย ผมรู้สาเหตุละ โอ้เยยยะชุด โอ้ยชุดเป็นต้น